พริกบักขี้เขียมีหมดซุอย่างอยู่ในสวน นี่บักพริกต้นเตี้ยๆนี่ก็เป็นหมาก นี่ ก็เป็นหมากดกก็ได้ละต้นเตี้ยๆบักพริกแคะ <laughs> แต่อยากหัวแต่อยากหัวเบี้ย เบี้ยก็ว่าแม่นนั่นเรียกหน่วยยาวๆมากาอยู่กาเอาเองเฮ็ดเอาเอง กำลังเป็นหน่วยแต่อยากหัวแต่อยากหัวบักพริกแคะ แต่ว่าแห่งหน่วยดกอยู่เด้อพุ้นน่ะหน่วยกากซากอยู่ เก็บเปียกไข่ไว้อยู่เสียเปียกไข่มาใส่อยู่ แล้วเบิ่งต้นนี่ สิเอาแนวต้นนี่ละหน่วยบักใหญ่พุ้นน่ะ เนี่ย หน่วยหลายอยู่ได้ใบมันบัง มันใหญ่มันแก่มาสิเอาอันแนวต้นนี่ละไปกาแล้วเบิ่งต้นนี้ให้มันแต่อยากหัวยายต่ำๆนี่เบิ่งหน่วยเด้อพุ้นน่ะ หน่วยเป็นกิมเป็นกิมอยู่แห่งต่ำๆคือจั่งคนแคะนี่ล่ะ มีคันงามก็คือต้นนี้เหมือนใครอยู่เนี่ยหน่วยบักใหญ่พร้อมต้นเนี่ยเทิงงามเทิงหน่วยยาวหน่วยงาม งามไม่จากต้นบุ หน่วยกับใครอยู่ดอกแต่ว่าแห่งเตี้ย ต้นนี้ก็ไคแน่เนี่ย หน่วยหลายอยู่เริ่มเป็นหน่วยพริกใหม่ซึมเนี่ย บักเขือเขือ เขือแดงจึ้งครึ่งอยู่ บ่ทันได้เก็บไม่ได้ยากไม่มีเวลา